เวลาเที่ยงคืนในหอพักแห่งหนึ่ง ย่านฝั่งธน วันนั้นผมเมามาก และยังไม่ได้ซักเสื้อนักศึกษา ผมซักเสร็จแล้วจึงเอาขึ้นไปตากบนดาดฟ้าของหอ แต่ก็ได้ยินเสียงดัง คืด คืด ดังมาก ผมเริ่มกลัวเพราะดึกแล้ว จึงตัดสินใจรีบตากและคิดว่าจะรีบกลับ แต่เสียงก็ดังขึ้นอีก ด้วยความที่อยากรู้ ผมจึงเดินตามหาเสียง แล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผมตกใจมาก ผมร้องเสียงหลง ผี ผีแน่ๆ ทันใดนั้นผู้หญิงก็พูดว่า ผีบ้าอะไร นี่ป้าเอง พอดีป้าลืมรดน้ำต้นไม้ นึกขึ้นได้เลยมารด โทษทีหนุ่ม โถป้า ตกใจหมดเลย นึกว่าผี เอ้านี่ timer เครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ใช้ซะ จะได้ไม่ต้องรดน้ำตอนดึกๆแบบนี้นะป้า เพียงแค่แชร์เรื่องหลอนในสวนของคุณใต้โพสต์นี้ เรื่องไหนหลอนสุด รับไปเลย เครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติ มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ประกาศผลวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์หลอนกันเยอะๆนะครับ